เรามาแกะกล่องอะไรที่มันเบาๆถูกๆขำๆกันหน่อยดีกว่าครับกับเจ้านี่ครับพัดลมเป่ามือถือครับการหนีบก็ค่อนข้างจะหนีบได้ดีนะเนี่ยไม่หล่นไม่หล่นเห็นไหมไม่หล่นโอเคความรู้สึกแรกคือจับไม่ค่อยถนัดครับพอมาจับใส่ไอ้จอเนี่ยไอ้จอเนี่ยมันดูติดตัดติดขัดไปหมดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิกันหน่อยครับ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับรบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับรายการ TheUnbox แกะกล่องแกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวักกลับมาเจอเพื่อนๆชาวเรือเล็กกันอีกแล้วครับคลิปนี้ครับเรามาแกะกล่องอะไรที่มันเบาๆถูกๆขำๆกันหน่อยดีกว่าครับกับเจ้านี่ครับพัดลมเป่ามือถือครับนี่ผมเพิ่งได้มาครับใน Shopee ครับในราคา190 บาทครับซึ่งใครครับที่เล่นเกมมือถือบ่อยๆและเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยต้องเจอปัญหาเรื่องความร้อนบ่อยๆอย่างแน่นอนครับและยิ่งเจ้าเครื่องนี้ครับ iPhone ครับเรื่องความร้อนเป็นปัญหาหนักของเจ้าเครื่องนี้เลยทีเดียวครับเวลาเครื่องร้อนมากๆครับเครื่องจะ drop แสงจอโดยอัตโนมัติครับไอ้ปกติเนี่ยจริงๆแล้วก็ยิงไม่ค่อยจะโดนใครอยู่แล้วครับยิ่งเครื่องมา drop แสงแบบนี้ครับยิ่งหนักเลยครับผมเลยต้องพกตัวนี้ไว้ตลอดครับนี่ไว้บนโต๊ะตลอดครับเวลาเล่นเกมครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูว่าตัวนี้ครับ Ranger Radiating Gamepad ตัวนี้ครับจะช่วยทำให้เครื่องหายร้อนได้ขนาดไหนครับมาแกะกล่องดีกว่าครับ นี่โหด้วย ชุบ แฟบนะครับแกะออกมาครับก็จะเจอเจ้าตัวเคสก่อนเลยครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะโอเคครับแกะออกมาก็จะมีอุปกรณ์อยู่แค่นี้เองครับมีตัวเจ้า gamepad ตัวนี้ครับแล้วก็มีสายชาร์จครับซึ่งสายชาร์จก็จะเป็นสายชาร์จแบบ USB Type A ครับ to Micro USB ครับไม่มีอะแดปเตอร์ให้มานะครับส่วน gamepad ครับก็เป็นพลาสติกครับแข็งครับมีโลโก้แบรนด์ครับมีพัดลม2ตัวตามที่เขาบอกครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ยืดไว้หนีบ นี่ไว้หนีบมือถือครับ แล้วก็ข้างหลังครับก็จะมีตัวที่มันเป็นขาตั้งแล้วก็ไว้วางอย่างนี้ครับไว้สำหรับแบบว่าใครจะไว้เปิดดูซีรีส์ตั้งดูหนังก็ตั้งไว้ได้ครับก็ตรงนี้ครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับนี่ซึ่งไม่รู้ว่ามีแบตในตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนโชะโอเคครับแบตไม่มีเลยครับดังนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จแบตแป๊บนึงครับแล้วเรากลับมาลอง test ดูว่าเจ้าตัวนี้จะใช้ระบายความร้อน iPhone ได้ดีขนาดไหนครับโอเคครับตอนนี้ครับผมเสียบชาร์จเจ้าตัว gamepad เรียบร้อยแล้วครับอ่ะนี่ครับเสียบแล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ครับเป็นสีแดงๆนะอ่ะระหว่างรอชาร์จครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกม PUBG กับ iPhone 12 นะอย่ามาลองเล่นเลยครับผมจะเปิดสุดมันทุกอย่างครับนี่กราฟิกเนี่ยผมจะเปิดแบบ HDR HD เลยครับแล้วก็ frame เนี่ยเปิดแบบสูงสุดเลยแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยให้เครื่องมันร้อนที่สุดครับเดี๋ยวมาดูว่าเจ้าเครื่องนี้เวลาเล่นเกมจบไปเกมนึงเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหนครับอ่ะอย่าดูอุณหภูมิก่อนครับอ่ะวัดอุณหภูมิกันก่อนอ่ะตอนนี้ครับอุณหภูมิอยู่ที่ 36.5 องศานะมาเดี๋ยวมาลองเล่นเกมสักเกมครับอัดจอไปด้วยเลย ให้เครื่องมันร้อนที่สุด โอเคมาแล้วครับ จัดไปสักเกม
Team match, let's go.
เอาไปหนึ่ง
Expired!
ที
Cover me! Clear! Reloading! No mercy! Cover me! Nice shot!
เครื่องก็เริ่มร้อนประมาณแล้วนะโอเค
Cover me!
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Nice shot! Reloading! Enemy down!
โอเคครับนี่ครับรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยจะ drop แสงไปแล้วครับเล่นไปพับหนึ่งนะเครื่อง drop แสงไปแล้วครับนี่เครื่องก็เริ่มอุ่นๆร้อนๆมือแล้วครับ
No mercy! Reloading! Blue team victory!
จบไป1เกมครับเมื่อกี้ครับความร้อนนิดนึงครับแล้วก็เครื่องครับ drop แสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูอุณหภูมิหน่อยครับว่ากี่องศาครับวัดเลยครับโอ้ เอาครับนี่ครับวัดองศาครับ 38.1 ครับคุณห้ามเข้าห้างสรรพสินค้าครับถุยจะบ้าเหรอไม่ได้วัดโควิดนี่ครับอุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ38 39ครับเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆครับเครื่องก็จะร้อนประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองใช้ตัว gamepad ดูดีกว่าว่าใช้แล้วเครื่องจะร้อนหรือเปล่าครับไปครับโอเคครับผมเสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้สามารถใช้แล้วนะนี่พอเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะมีพัดลมหมุนนะครับนี่ครับก็จะมีลมประมาณนึงแต่ไม่รู้สึกว่าแรงมากครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าใช้เจ้านี่แล้วความร้อนมันจะลดลงหรือเปล่าครับ นี่ครับผมว่าอุณหภูมิรอบแรกครับอยู่ที่37องศานะซึ่ง iPhone เนี่ยมันจะเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะไปร้อนอยู่ประมาณตรงนี้ครับซึ่งถ้าวัดตรงนี้ครับมันจะอยู่ประมาณ39นะเนี่ยเดี๋ยวลองใส่ดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับเอา iPhone วางตรงนี้ครับหรือเอามือถือของท่านวางตรงนี้ครับแล้วก็ดึงไอ้ตรงนี้ขึ้นมากบลงไปแค่นี้ครับนี่ก็จะใส่ได้เรียบร้อยครับพอใส่ปั๊บก็จะรู้สึกว่ามีความไม่ถนัดประมาณนึงครับด้วยความที่มีไอ้จอยตัวเนี้ยออกมาเวลาผมเล่น4นิ้วเนี่ยมันอาจจะมีความไม่ถนัดบ้างครับเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้ครับเวลาใส่แล้วครับแล้วก็นอกนั้นครับมันก็มีตรงนี้ครับใครที่ใช้ iPhone 12 นะที่มี3เลนตรงนี้ครับไอตัวเคสเนี่ยมันจะไปทับตัวเลนนะมีสิทธิ์เสี่ยงต่อการเป็นรอยได้นะก็เปิดพัดลมครับโบ๊ะเปิดพัดลมเหมือนเดิมครับอัดจอไปด้วยครับแล้วก็เปิด frame rate สูงไปด้วยครับนี่แล้วก็เล่นแบบโหมดเดิมครับการหนีบก็ค่อนข้างจะหนีบได้ดีนะเนี่ยไม่หล่นไม่หล่นเห็นไหมไม่หล่นโอเค
The blue team has scored for the first time!
สุดยอด จับไม่ถนัดเลยตอนนี้ โอ้โห
Target down!
ความรู้สึกแรกคือจับไม่ค่อยถนัดครับพอมาจับใส่ไอ้จอเนี้ยไอ้จอเนี้ยมันดูติดตัดติดขัดไปหมดเลยครับ ดูครับเล่นไม่ได้เลยครับ จับไม่ถนัดเลยครับมันใหญ่เทอะทะครับผมว่านะ
The lead.
เนี่ยพอใส่จอเนี่ยมือจังหวะมือมันแบบว่า จะไม่ค่อยถนัดครับแล้วก็เวลา ตั้งปุ่มเนี่ยมันจะมือจะลั่นตลอดเวลาครับเนื่องจากการจับเราเนี่ยมันผิดปกติครับแต่เรื่องระบายความร้อนผมว่า
Killing spree for the
ใช้ได้เลยนะเนี่ยจอมันยังไม่ drop เลยเล่นมาตั้งนานแล้วจอยังไม่ drop เลยแล้วเครื่องมันก็ไม่ค่อยร้อนครับถือว่าเรื่องระบายความร้อนถือว่าทำได้ดีครับแต่เรื่องจับเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับ
red team.
Red team victory!
นี่ครับ เรียบร้อยครับจบไปเกมหนึ่งครับก็ใช้เวลาประมาณเดียวกันครับอุณหภูมิอยู่ที่กี่องศาครับ อ่ะเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิกันหน่อยครับ นี่ครับอยู่ประมาณ37องศาครับก็คืออุณหภูมิค่อนข้างจะปกติครับตรงนี้ครับส่วนที่มันจะร้อนคือร้อนตรงนี้เนี่ย นี่ครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 39.9 คือ 40 นะครับแสดงว่าใช้เจ้าตัวนี้ครับอุณหภูมิของ iPhone ของผมเนี่ยไม่สูงขึ้นครับก็อยู่เท่าเดิมครับมันพิสูจน์ได้คือการที่แสงจอไม่ drop ครับไม่ drop เลยครับแสดงว่าตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงๆครับโอเคครับก็ไป test มาเรียบร้อยแล้วครับเจ้าตัวนี้ครับสรุปแล้วครับระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวครับแต่จุดขัดใจครับนี่ครับจุดแรกครับใครที่ใช้ iPhone 12 หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนมือถือที่มีเลนอยู่ตรงนี้ครับระหว่างนี้ครับระวังด้วยครับว่าตัวเคสตัวนี้จะไปกินเลนครับนี่เห็นไหมอีกจุดขัดใจหนึ่งครับเรื่องการจับถือครับเล่น PUBG Mobile ที่ใช้นิ้วเยอะๆเนี่ยจับถือไม่ถนัดเลยครับมีอาการทัดหลุดทัดลั่นอยู่ประจำครับแม้แต่เกม MOBA ครับก็จะมีทัดหลุดด้วยประมาณหนึ่งครับใครจะซื้อไปใช้เล่นเกม PUBG Mobile อันนี้ไม่แนะนำครับแต่ถ้าเป็นเกม MOBA เกมอะไรก็ตามที่ใช้นิ้วน้อยๆพอถูถ่ายได้ครับถ้าใครจะซื้อไประบายความร้อนครับเน้นการเล่นเกมแบบสะดวกสบายผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับมันถือยากมันค่อนข้างลำบากครับมันไม่ถนัดมือเหมือนเราแบบจับกับตัวมือถืออย่างเดียวครับดังนั้นไปซื้อพัดลมอย่างนี้ใช้เหมือนเดิมดีกว่าครับตัวนี้ก็ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นครับอ่ะสุดท้ายครับ The Unbox แกะกล่องก็จะประมาณนี้ครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เจ้า Ranger Radiating Gamepad ตัวนี้เนี่ยคอมเมนต์ได้เลยครับที่ใต้คลิปนี้ครับผมและทีมงานจะเข้ามาตอบให้ได้ทุกคำถามครับแล้วก็ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราครับสุดท้ายนี้ครับผมจอห์นว้ากต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ